สวัสดีครับ มื้อนี้พาภาคินมาเบิ่ง มาสูดอากาศบริสุทธิ์บึงหนองบอน แต่ภาคินนอนหลับ ไปย่างไป ย่างไป
น่าปั่นเนาะ
ภาคินนอนหลับครับ
มันดีเขาเซามาน่ะสีเหลือง
เออ
มันมีป้ายด้วย ก็ได้รอบนึง <laughs> เจ้าของว่ามันใหญ่ส่ำสวนหลวงพุ่น
โอ้ จะบ่ใหญ่กว่าบ่
บ่ ย่างรอบนึงไหวบ่แม่ <laughs>
บึงอะนะ โอ้ยบ่ทนดอก โอ้ยตื่นแล้ว
บ่ถ้าถามถ้าว่าย่างรอบนึงสิไหวบ่ซั้นเดะ
หนูตื่นแล้วครับ มาเทื่อแรกครับ
อุ้ยดูเจ้าของตรงนี้อย่างสวยเลย
บ้านคือชีวิต ฮะ
เนี่ยมุมนี้อย่างสวยเลย
มุมไหน
เห็นไหมนี่ที่นั่ง
ยุงกัด ไม่นั่งหรอก
ไม่ถ่ายนะ
อ๋อ
สวยดี
โอ้ สระใหญ่ครับ หนองใหญ่ครับ เหมาะกับการมาออกกำลังกายครับ อุ๊ย
ลูกร่วง
มาพ่ออุ้มไหม มาพ่ออุ้มไหม
จะถ่ายคลิปไม่ใช่เหรอ
ไม่อุ้มก็อุ้มได้ไงเหมือนเดิมแหละ
อันนั้นมันลงไปได้ไหมน่ะ
ไม่รู้สิ
มันเป็นสนามฟุตบอลเนี่ย
เออ เออว่ะ สนามฟุตบอลลอยน้ำครับ สนามฟุตซอล อะไรเนี่ย
ลู่วิ่งหรือเปล่า นวดเท้า
นวดเท้า บ่แล้วมันสิได้ติดน้ำทะเลมันบ่ได้อิหยังเลย มันเป็นหนองอะไรวะ
ไปแม่ไปปั้นน้องเขาเลยแม่ เป็นแต่ปั้นดี
เออแม่ไปลองปั่นเบิ่ง
ปั้น นี่เลย
ไปออกกำลังกายเบิ่ง
แต่คนนี้มึงอีโคนี่ก็ได้ พ่อไปปั้น ก็คือยาก
จับดีเด้อ
โยกมือน้ำแม่โยกมือน้ำ
นี่ลองปั่นต้นไม้เบิ่ง
มันบอกว่ามี
โอ้ กลับไปได้นวดยาอีกเด้อพ่อ
เอาตัวเองขึ้น โอ้ยย่าเล่นสนุกเลย ย่าเล่นสนุกเลย
ไปพ่อแล้วพ่อมันจิเด่นหวัดน้ำมัน พอแล้ว ที่ หมดแล้ว
อันนี้นวดหลัง
เออ มีอะไร นี่ยังเนี่ย
บนหัวไหล่ ยิ้ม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  เย้มาถูกใจนะอันนี้หมุนอันนี้นะ
สนามฟุตซอล สนามฟุตซอลกลางน้ำ
อันนี้หมุนอย่าง หมุนอันนี้ชึบชึบชึบ มันไม่ใช่ลมมันต้องเห็น
ไป
ขอต้องขึ้นแล้วก็จับดีๆ เออ
โอ้ผู้เฒ่านี่ ปากแตกนี่นี่
ตรงนี้จาก
ทำมือตื้อ
เอาให้ผู้สูงวัย 58
อืม
ป้ากลับดีกว่าปะ เดินกลับดีกว่าปะ
ว่าลบมัน
มันเหมือน
เรือให้ขึ้นทางอยู่
มันน่ากลัวจังเลย คนเราเขากันโอ้โหน้อง
ห่วงเลยเนาะ
ว่างก็สวนหลวงเด้เนาะ
เออ
กว้างกว่า
ห่วงสิ
หลายกิโลเลย วันที่สองสามหรือเปล่าเนี่ย
เสียงอะไรลูก เสียงแมวแมลง
จัก จัน จักจันมันร้อง
จักจั่น
อืม
แมลงอยู่บนต้นไม้
ไหลไหลเลย
ป้าวิ่งรอบหนึ่งที่เป็นไปดีวะ เนาะแลนรอบหนึ่ง
ไว้บ่ล่ะ
ไปอ่ะ
เขาแล่นดอก ได้เธอ
จักจั่นมันร้อง
เมื่อยก็เศร้าตัว
จักจั่นจักจั่นจักจั่นโอ้เสียงดังจังเลย
ก็เขาไว้เฮ็ดให้แต่จักรยานนี่ล่ะปั่นนี่กับคนแล่นนี่
ปลาใหญ่ ปลาใหญ่
แต่
ปลาผุดดังปุ๊บปุ๊บ
เออไปแต่หากินดีเนาะแต่ใส่ เบ็ด
แต่ว่าเขาต้องเบิ่งว่าห้องน้ำมันอยู่ไสเจ้าของ
โอ้ยผู้ใดสิมาอันนี้เนาะ
ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ไหนอะ สิบ่อยู่ในอาคาร
อยู่แล้ว บ่รู้ว่าอยู่พู้นละมั้ง
ปวดขี้ปวดเยี่ยวหาห้องน้ำบ่พ้อเดี๋ยวนี้
<laughs> พยายามเบ็ดบ่ล่ะ
ปลาสิใหญ่คักอยู่นี่
เอ้ยตัวใหญ่ละ
เสียงมันบ่อนปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บ
พุ่นน่ะเต็มอยู่พู้น
มายุงกัดหลังเนี่ย มายุงกัดหมดแล้วด้วย นี่มักหมูนี่วันนี้แม่มาถ่ายรูปให้แม่เด้อมาหลัง
จะเอ๋ลูกมาลูกซ้ายจะเอ๋
เนี่ยทำไมมันสวยจัง
เออ
บรรยากาศจะอยู่ได้นั่งตรงนี้
สวยเลย
ถ้าเขาให้ติดเบ็ดได้เนี่ยโอ้ยให้สิ
เป็นมุมอย่างเลิศเลย
ก็เขาโจกเขาขุดเนาะ ฮะ
นี่ไง 3.8 กิโล
เออ3 กิโล อ้อมหนองไอ้38 กิโล
เกือบสี่
3.8 3 3,800 เมตร
จักรยานเข้าสีเหลือง
ยุงหลายล่ะ พาหนูมาเที่ยว ไม่ให้หนูเครียดอยู่แต่ในบ้าน
มันบ่มีแนวสอนจักรยานสีเหลือง
อืม
เขาเอาจักรยานมาเองนั่นแหละ โอ้เสียงแมงร้อง
เขาก็เลยเข้ามานั่ง
เสียงแมงร้อง เสียงแมงร้อง แมงร้องเสียงดังเลย
โอ้เป็นตาฮ้อนแท้ลูก
อะไรอีกอ่ะ ห้ามเดินปลูกเรือ ทำอะไรตรงไหน ปลูกต้นไม้ก่อน มืดตื้อตื้อ มืดตื้อตื้อ
ไปลงไปฝั่งนี้ป่ะ
นี่อย่างมันคือผุดอยู่ตรงนั้นหลายแต่ปลาบ่
นั่นปลาบ่ จะย่านไป
เนาะ เมื่อเยอะน่ากลัวว่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้วิ่งเรื่อง